สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะค่ะ หนาวกันบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแอมมาโลด หนาว ใส่หมวกหนาบักคักนะคะ น้ำหมอกลงแฮงจ้าพี่น้องช่วงเช้านะคะ ช่วงประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ เกือบเจ็ดโมงนะคะ ช่วงนี้ก็จะประมาณเจ็ดโมงแล้วนะคะนะอืมหนาวแฮงจ้ะพี่น้อง หนาวแฮง นั่งเฝ้าเตาไฟค่ะ เตาไฟ ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ ธรรมดา โอ้ย หนาวคัก นั่งเฝ้าเตาไฟนำกันค่ะ ขาบ่ต้องเอาดอก มันได้เปลวไฟจากเตาไฟแล้ว ก็ยังได้มีความอบอุ่นอยู่บ้างนะจ๊ะ หนาวแฮง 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 นั่งฟิงไฟยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันหนาวแหมพี่น้อง ออกจากเตาบ่ได้ เบิ่ง ปิ้งหนูค่ะ ปิ้งหนู ระหว่างย่างหนูอยู่นี่ค่ะ แอมม่าก็สิมาเว้าเรื่องราวชีวิตให้ฟังเด้อค่ะ รอบเช้าว่าแอมม่าเฮ็ดหยังแหน่นะคะนะ ตื่นขึ้นมาหนึ่งก็เริ่มแรกนะคะ ล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะเนาะ ก็อาบน้ำเช้าๆก็บ่ทันได้ดอกจ้ะ มันหนาวแรงนะคะ ก็เที่ยงรอบเที่ยงพู้นล่ะแอมม่าจั่งสิได้อาบน้ำนะคะ รอบเช้าก็รดน้ำผักเด้อจ้ะ ให้น้ำผักนะคะ เดี๋ยวปิ้งหนูแล้วแอมม่าสิพาไปเบิ่งนะคะ ผักสวนครัว แอมม่าก็สิลู่ใส่ผัก ใส่ดอกไม้ก่อนโลด อันดับแรกนะคะ คือมันเป็นความสุขทางใจของเราเนาะจ้ะเนาะ ที่อยากเฮ็ด อยากสิให้เจ้าของนี่ได้กินฝีมือเจ้าของว่าซั้นเถาะนะคะเนาะ ก็เนี่ยค่ะโอ้ยกางเกงก็สั้นๆนะคะ ดึงออกมาก่อน สั้นแห้ง ใส่กางเกงอยู่เด้อค่ะ หนาวอยู่จ้าพ่อ พ่อปู่มาเกี่ยไก่อีกแล้วพี่น้อง พอดีว่าเรื่องนี้ก็ พ่อปู่มาเกี่ยไก่ พูนไก่อยู่พุ่นจ้ะ อ่าอยู่น้ำนกน้ำกาเนาะ รดน้ำผักเสร็จแล้วแอมม่าก็สิได้มาล้างถ้วยเฮ็ดแนวกินนะคะเฮ็ดแนวกินนะคะช่วงเช้าแต่ว่าตอนมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆคือย่างหนูนะคะย่างหนูก็อาศัยว่าฟิงไฟไปพร้อมนะจ๊ะมันหนาวขานี่ก็อุ่น แห้งเบิดแล้วค่ะพี่น้องแห้งจนว่าแตกเบิดแล้วค่ะถูก ความร้อนของเปลวไฟในเตาเนาะอืม มันก็ช่วยเราได้อยู่ เห็นกันคักๆบ่เห็นบ่ เห็นชัดๆบ่ เห็นชัดปานใดเนาะ อะค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตของแอมม่ายามรอบเช้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูหน้าสดๆบ่ทันล้าง ฟ้าวเฮ็ดนำเวียกค่ะรอบเช้าจะบ่ค่อยว่างดอก เฮ็ดงานบ้าน นะคะ ผู้ไปทำงานก็ไป บ่เอาฮอดห่อข้าว มันสุกบ่ทันไหมคะไฟมันอ่อน นะคะ คุยกันยาวๆนะคะมื้อนี้ สวยๆแอมม่าก็จั่ง สิไปหานิยายมาเล่าสู่ทุกคนฟังกันนะคะตอนนี้ก็ชิลๆนำกันไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนผักนะจ้ะเนาะ ปิ้งหนูแล้วก่อนค่ะพี่น้องปิ้งหนูแล้วก่อนเนาะ นี่กำลังแล้วค่ะ เสี่ยวให้เบิ่งค่ะหนูครึ่งโตนะคะหนูครึ่งโตได้ แอมม่าก็แบ่งไปผัดเผ็ดแล้วเมื่อวานนี้นะคะก็เหลืออยู่ซีกหนึ่งของขาตุ๋ยมันนะคะนะ ขาตุ๋ย สุกแล้วมั้งป่านนี้เนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยแหมเบิดแล้วอืม แล้วปิ้งหนูเสร็จแล้วแอมม่าสิพาไปเบิ่งผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ ที่แอมม่าได้ปลูกไว้นะคะ อ่ะ ไปค่ะเดินทางไปเบิ่งสวนผักเฮา นะคะมันจะอยู่หลังบ้านเบิ่ง ลักษณะ แต่อยากหัวบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เฮ็ดกำแพงตาข่ายสูงบักคักค่ะ กันไก่นะคะ ไก่หลายค่ะ ไก่อยู่สวน จอมทำลายสวนผักแอมมาค่ะ ยังแตกบุ่นๆอยู่พุ่นนะคะ เอเลี่ยน เอเลี่ยน <laughs> แอมมาเอิ้นแต่เอเลี่ยน <laughs> แล้วมาเฮ็ดสวนผักแอมมาไหมคะ เนี่ยค่ะ กะทางเขานี่เนาะ นี่จะปลดตะข่ายออกนะคะ ก็จะเป็นทางเขา <laughs> พาไปเบิ่งค่ะ ปลูกย่อมๆนะคะ ปลูกพอได้กินซื่อๆนะคะ ผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คะน้านะคะ พริก สลัดนะคะ สลัดงามงามเบิ่งดู ถึกปุ๋ยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงของแอมม่านี่แหละ ตามรอยพ่อนะคะ นี่ก็บักทั่วนะคะ กำลังสิขึ้นข้าง กำลังสิเป็นเขี้ย แอมม่าเฮ็ด นี่ค่ะ อันนี้ก็หอมนะคะ เป็นผักผสมผสานจ้ะพี่น้อง เทิงคะน้า เทิงผักกวางตุ้ง แอมม่าเฮ็ดผักผสมผสานกันนะคะ ก็กำลังงามนะคะ กำลังงาม ซุ้มขอบๆนี่ก็ปลูกใหม่เด้อค่ะนี่ หว่าน เอาเม็ดเมล็ดมัน เมล็ดผักบุ้งนะคะ มาหว่าน สิขึ้นให้บ่บูผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็ผักกาดหินนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ซุ้มหอมผักสวนครัวนะคะเนาะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ผสมผสานกันไป ปลูกพอได้กินจ้ะพี่น้อง ความสุขของแอมม่าอยู่ได้ก็จั่งซี้แหละ นี่ อยู่ได้ก็ญ้อนเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ว่าแต่ได้เฮ็ดเนาะ เด็กน้อยก็บ่มีกวนจ้ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะจ้าพี่น้องทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เบิ่งแอมมาอยู่นะคะ ช่วงนี้ รอบเช้านะคะ รอบเช้าประมาณหกโมง เจ็ดโมงเนี่ยค่ะ รอบนี้ค่ะ เบิ่งอรรถหน้าตาแอมมานะคะ สดๆกันเลยค่ะ มื้อนี้ สดๆกันเลยค่ะ กาสิพาไปเบิ่งอีกแนวหนึ่งนะคะเนาะ ที่แอมมาได้ปลูกไว้อีก จะอยู่ทางโซนหน้าบ้านนะจ๊ะ เป็นฝีมือของแอมมาล้วนๆนะคะ ที่เฮ็ด ที่ ที่เจ้าของได้เฮ็ดนะคะ ได้ทำตอนนี้นะคะ คือทุกอย่างลงมือเองกับมือนะคะ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืช ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืชยันต้นนะคะ ยันเป็นต้น แล้วเฮ็ดให้แอมมานี่ภูมิใจมากๆนะคะ กับฝีมือเจ้าของ เป็นดอกละค่ะพี่น้อง เป็นจำพวกดอกไม้นะคะ เป็นดอกล่ะ จังคือผักคือกัน แอมมาเฮ็ดกะ เป็นดอกแล้วคือกันจ้ะ นั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะเนาะ เบิ่งกันยาวๆค่ะ โอ้ยหนาวแล้วพี่น้อง เฮ้ยหนาวแห้งหนาวหนาวหนาวแดดออกแล้วมาฮอดหน้าบ้านมีแดดนะคะพี่น้องแดดส่อง นี่หน้าบ้านแอมม่า อากาศรอบเช้านะคะ ก็สิว่าผู้ให้กับผู้ให้โลดไปก็ได้ <laughs> หนาวปานนี้แอมม่ายอมค่ะแอมม่ายอม <laughs> มาคุยเล่นนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทุกท่านที่กำลังว่างๆช่วงเช้านะคะ กับดอกไม้สวยๆที่แอมม่าได้ปลูกไว้นะคะนี่ ดอกไม้สวยๆค่ะ โอ้ โอ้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 นางกับวายุนี่ค่ะ เซลฟี่นะคะ ดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านแอมม่าเองค่ะ เบิ่งดูค่ะ จะพาเบิ่งดอกไม้นะคะ อันนี้อันนี้แอมม่าเอามาปลูก อันนี้แอมม่าเอามาปลูกตั้งแต่เป็นเบี้ยนะคะ เบี้ยน้อยๆนะคะ เขาเอิ้นดอกทองอุไรนะคะเนาะ ภูมิใจแฮงค่ะ นี่ ตั้งแต่เป็นเบี้ยน้อยๆซ้ำนี่พี่น้อง นี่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 ซ้ำนี่ แอมม่ามาปลูกเบิ่งดู ใหญ่เป็นดอกแห้งค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ดอกบานชื่นนะคะ นี่ก็สีสันสวยงามคือกันนี่ค่ะ แอมม่าปลูกเมล็ดตั้งแต่เป็นเมล็ดเด้อค่ะ ตัวนี้ เป็นเมล็ดจนว่ายืนต้นได้เป็นดอกที่สวยงามค่ะ ดอกสวยงามมากค่ะ เบิ่งแล้วมันมีสีสันนะคะ ประดับหน้าบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ห้อยงัวกิน <laughs> อีกต้นหนึ่งค่ะ ว่ามันแตกออกนะคะ อันที่จริงเราจะบ่ซ้ำนี่เด้อก็จะประมาณนี้แหละ งัวกินแม่จ้ะ งัวอยู่ข้างบ้านมันกินเนาะ กินดอกไม้อาม่าก็เลย มันก็เลยแตกภูมิเป็นภูมิน้อยๆนะคะบ่ทันเพื่อนเขา บ่ทันเพื่อนนะคะ นะคะ เซลฟี่กันหน่อยสิ อันนี้ก่อนนี่ค่ะ เป็นดอกไม้ยามเช้านะคะ ตั้งแต่เมล็ดนะคะ ตั้งแต่เมล็ดเนี่ยค่ะพวกนี้ บานซื่นออกสะพรั่งนะคะกะว่าเสียอันเอาออกตั้งแต่โดนแล้วล่ะให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ เบิ่ง ดอกบานชื่นสีชมพูนะคะ สวยงามมาก นี่ แอมมาพยายามค่ะ ตั้งแต่เมล็ดนะคะ ปลูกเองกับมือค่ะ เพื่อนผู้ใดบ่เห็นบ่หยังก็อาจจะบ่เชื่อดอกจ้ะว่าแอมมาเฮ็ดเองเบิดนะคะ แต่ เจ้าของรู้อยู่แก่ใจนะคะ ผลงานของตัวเองหมดทั้งนั้นค่ะ เห็นบ่ สวยงามบ่ค่ะ ข้างล่างก็แม่นเด้อค่ะ ดอกอิหยัง เอิ้นดอกอิหยังล่ะคล้ายๆดอกเบญจมาศจ้ะ แต่ไม่ใช่นะ ใครรู้ตอบด้วยนะคะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ บอกแอมม่าด้วยว่าดอกอะไรนะคะ นี่ นี่ก็สวยนะคะ อันนี้ตั้งแต่เมล็ดคือกันเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ พวกเนี้ยเมล็ดเบิดนะคะที่แอมม่ามาปลูก เพาะเองกับมือค่ะพี่น้อง ชอบมากเลย ชอบมากตัวนี้นะคะ เอิ้นดอกอิหยังบุ พี่น้องเอ้ย ซึ่งนี่ก็ดาวเรืองค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นตั้งแต่เมล็ดถึงค่ะนี่ นี่ ใบความใบงายนะคะ อันนี้ก็ดอกดาวเรืองนะคะนี่ ดอกดาวเรืองก็ตั้งแต่เมล็ดคือกันค่ะพี่น้อง แอมมาได้ปลูกสรรหานะ สรรหาสิ่งมักดอกไม้ค่ะ อันใดสวยงามก็อยากคนมาปลูกอยู่บ้านให้ได้เห็นบ่ ซึ่งเป็นเมล็ด มันกำลังเป็นเบี้ยขึ้นมา แอมมาก็สงวนไว้นี่แหละ นี่ก็เศรษฐีนะคะ มีเงินไหลมาเทมานะคะ สาธุปัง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 นะแม่ <laughs> นี่ค่ะ นี่ นี่ทองอุไรนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ นี่ จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ตะไคร้แอมมาได้ปลูกทำพืชผักสวนครัวกินนะคะ บ่ให้มันขาดนะคะ อยู่ด้านหลังอีกหลายอยู่ค่ะ ด้านหลังมุมทาง อันนี้ก็ดอกไม้คือกันจ้ะ ดอกไปเมื่อกี้นี่แหละ คล้ายๆเบญจมาศแต่เขาเอิ้นดอกอิหยัง ถามผู้รู้นะคะ ผู้รู้นะคะว่าดอกอะไรนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปแอมมาลงมาเลยค่ะ อันนี้ก็ขิงนะ ขิงใหญ่ค่ะ ขิงใหญ่นะคะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินเฮ็ดประตูหัว เบิ่งดู เฮ็ดพอได้กันงัวบ่ให้มันมาเข้ามากินดอกไม้ค่ะพี่น้อง ประตู ประตูหัวอันกำแพงบ้านแอมมาบ่ทันได้มีเงินเฮ็ดอยู่ค่ะ <laughs> เอาไว้จักหน่อยกัน จั่งสิเฮ็ดมันนะคะเนาะ อ้าวค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ แอมมาก็พาชมบรรยากาศรอบเช้าอ้อมบ้านแอมมาเนาะค่ะเนาะ ช่วงตอนเช้าอากาศหนาวหนาวจ้าพี่น้อง เอาอยากให้มาเบิ่งนำกันนะคะเนาะ เอ่อ ผู้ใดกำลังหนาวอยู่นะคะ ก็คอยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จะได้บ่ เอ่อ ป่วยบ่เจ็บบ่ป่วยนะคะเนาะ อ่า จะได้แข็งแรงนะคะนะ เออ ก็ฝากด้วยนะคะ อากาศหนาวเช้านี้นะคะ แอมม่าก็ขอตัวลาไปก่อน ไปทำภารกิจก่อนนะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ก่อน รดน้ำผักก่อนนะคะ แอมม่าที่ถ่ายไว้ให้ดูนั่นแหละค่ะ จะไปรดน้ำให้น้ำมันก่อนจ้ะ เออเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แอมม่าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้า ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย